ดูความหรูหราของภายใน Accord คันนี้นะครับ คันนี้คือ จี สิบ นะครับ สีเทาดำโซนิกนะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ Gen สิบ Gen ปัจจุบันนะครับ มี Adaptive นะ มี Cruise Control นะครับ มี Lane Watch นะ เกียร์ออโต้โหมดขี่ สอง อันนะครับ มีหน้าจอ iTouch นะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้คือ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ รุ่น อี แอล นะครับ ถ้าใครสนใจก็รอชมคลิปเต็มนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับนะ มีรถหรูอีกแล้วนะครับ มาคลิปก่อนนะครับ เป็นรวม Toyota Camry นะครับสำหรับวันนี้นะ คันนี้นะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ เป็นคันแรกที่เอาเข้าไปล้างนะครับ แล้วก็คือรถเอามาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราล้างเราปรับสภาพนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวรถนะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ หรือว่าสีเทาโซนิกประมาณนั้นนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ รุ่นนี้นะครับ คือ Honda Accord นะครับ เจนปัจจุบันเลยนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ไฟหน้านี่ต้องบอกว่าอย่างเนียนนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟสวยๆนะครับ กันชนแนบสนิทนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการนะครับ คันนี้เราขายในราคานะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะ เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะครับ รถปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ สี่ปีนะ นะ ต้องบอกเลยว่ารถสดมากนะครับ เมื่อวานผมเป็นคนไปรับคันนี้มานะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ Honda Accord นะครับ นะ อยากรู้นะครับว่า feeling ในการขับเป็นแบบไหนก็เลยทดลองขับนะ จริงๆเอามาพร้อม Camry นะครับ แต่ว่า แต่ว่าเลือกที่จะเอาตัวนี้นะครับขับมา เพราะว่าอยากรู้ feeling นะครับ เวลาแนะนำลูกค้าจะได้บอกได้ถูกว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นะ คันนี้ก็คือ Honda Accord สีเทาดำนะครับ คันนี้เป็นตัว อี แอล เลยนะครับ นะ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ ก็เป็นลายใหม่นะครับของ Accord นะครับ จริงๆ แม็ก Accord เนี่ยสวยตั้งแต่ปี เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ พอมาเป็นตัวปี ยี่สิบ นี่ยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กแบบว่าเป็นเป็นก้านแล้วก็เป็นสีเทานะ แล้วก็ปัดหน้าเงานิดๆนะครับ มันจะดูไม่ได้ตัดกันเท่าไหร่นะครับ ยางเป็นโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สียังเดิมอย่างสวยเลยคันนี้นะครับ นะ เห็นสังเกตตรงชายล่างไหมครับ มันจะมีเส้นโครเมียมตัดอยู่นะครับ มันเพิ่มแบบ detail นะทำให้รถดูหรูดูแพงดู luxury ขึ้นนะครับ นะ ตัวนี้ก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้มันมี lane watch นะครับสำหรับตัว Accord นะ มันย้ายจุดนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ จากตอนแรกมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดเปิดได้นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ อย่างเช่นเราขับตรงๆนะ เราอยากดูมุมอับสายตาเราก็กดได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันสามารถเปิดปิดได้เลย นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะยางโยโกต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับและสีตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเดิมสนิทเลยคันนี้นะครับคือ Honda Accord Gen ปัจจุบันปี ยี่สิบ เป็นตัว อี แอล ราคาถูกกว่าป้ายแดงแบบหลายแสนนะพูดเลยว่าหลายแสนนะคันนี้เราขายในราคา เก้าแปดเก้า นะผมเห็นราคายังตกใจเลย นะเพราะว่ารถสวยมากจริงๆนะครับฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้นะครับนี่เปิดสั่งเปิดจากรีโมทขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีตัวกล้องมาให้นะครับมีกล้อง ถอยหลังนะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระของ Accord เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันรถมันเป็นรถ compact car ที่มันมีขนาดใหญ่นะพวกช่วงเก็บของตรงเนี้ยมันก็จะกว้าง นะครับมันจะกว้างมากๆนะครับแล้วก็โครงสร้างของคันนี้ก็เดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับรถคันนี้นะเราประมูลเข้ามานะครับประวัติศูนย์ตรงเลขไมล์ตรงนะครับโครงสร้างเดิม นะครับตัวรถนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับแล้วเราก็ให้ตัวประกันเครื่องเกียร์ไปอีกหนึ่งปีนะครับใครที่ซื้อรถกับบริษัททอโต้นะครับสบายใจได้นะครับเรื่องตัวรถแล้วก็เรื่องบริการหลังการขายนะครับดูแลอย่างญาติมิตรเลยนะครับนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับสวยๆแล้วก็มี ไฟทับทิม เห็นไฟทับทิมไหมอยู่ตรงนี้นะครับมันมีสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียม นะครับสวยๆนะครับราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dream Earth นั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารนะครับตอนสองก่อนนะตัวเบาะเนี่ยเป็นสีเบจ นะครับเป็นสีเบจเบจครีมครีมนะมันจะไม่ได้ออกแบบเหลืองๆจ๋านะครับ นะรถคันนี้สวยมากๆนะครับตัวเบาะของ Accord หรือว่า Honda หลายๆรุ่นมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับช่วงพนักพิงเนี่ยมันจะมีช่วง curve นะครับพอเวลาเรานั่งพิงเนี่ยมันจะรู้สึกแบบสบายแล้วตัวนี้ก็มีม่านไฟฟ้าเองเลยนะครับแค่สตาร์ทเครื่องนะม่านมันก็ขึ้นเลยนะครับม่านมันจะลงเฉพาะเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเดียว นะครับหลังคานะครับโปร่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับมีแอร์ตอนสองให้ด้วย นะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมัน firm มากนะครับแล้วก็ ช่วงอัตราการเร่งอะไรเนี่ยดีมากๆนะเพราะว่าเมื่อวานขับมา จาก รัชดานะครับก็ ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแต่ว่ามันรู้สึกได้ว่าคือทุกครั้งที่เราเหยียบคันเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีกำลังตลอดนะครับมันเป็นเครื่อง VTEC นะครับที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบแล้วก็เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที แบบใหม่ นะครับมันทำให้รถดู smooth นะครับนั่งสบายตัวตัวเบาะอย่างหนาอย่างใหญ่ นะครับคันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ก็คือเป็น Eco และโหมดสปอร์ต นะครับ นะเนี่ยหน้าจอก็เป็น touch screen มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี memory เบาะเหมือนตัว Camry เลย มี memory เบาะให้สองจุดตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ที่เป็น auto หมดเลยนะครับที่เปิดฝาท้าย นะครับ memory แล้วก็ลายไม้แบบนี้ นะครับเหมือนลายขนแมวนะจริงๆไม่เหมือนลายไม้เลย นะครับกระจก Honda แท้นะครับคันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าแบบปรับได้รอบทิศทางเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นแต่ขอปรับเบาะนิดนึงนะครับ นะจะได้เห็นพร้อมๆกันว่า ข้างในเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับ นะนี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยเนาะคันนี้เป็นปุ่ม Engine นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ไปปรับ Trip A Trip B Traction Control อะไรต่างๆ นะครับ คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นโอ้โหตอนแรกผมแจ้งผิด นะคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่น นะครับหน้าก็เป็นหน้าจอประมาณนี้เหมือนตัว บี เอ็ม นะครับเวลาเร่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะมันเป็นเข็มกวาดแต่ว่ามันเป็นเข็มกวาดแบบดิจิตอลนะครับดูดีๆนะ มันไม่ใช่เข็มจริงนะมันเป็นจอแบบ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับก็จะเป็นจอที่เป็นเป็นตัว เหมือนที่อยู่ใน Mazda หรือ บี เอ็ม เขาเรียกว่าจออะไรนะ digital touch อะไร smart touch สักอย่างหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะครับ พวก Apple CarPlay Android Bluetooth ใช้ได้หมดเลยเนาะ นะครับก็ต้องบอกว่ามันใช้งานง่ายนะจะทัชหรือว่าจะกดจากตรงนี้ก็ได้ นะครับเนี่ย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับใช้ได้หมด นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นระบบออโต้นะครับแอร์เป็น Dual Zone นะ นะเป็นแบบ เป็นแบบกดแบบคลิกอะไม่ได้กดแบบยุบอะนะครับกดแบบคลิกก็คือแตะทีหนึ่งมันก็ติด นะครับแอร์เป็น Dual Zone นี้นะครับปรับได้สองฝั่ง นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ที่เก็บของนะครับแต่ว่ามันมีฝาปิดนะสัญลักษณ์แบบนี้ของ Honda คือ ถ้าเป็น iPhone น่ะเอาสายแท้เสียบ นะครับพวก Map หรือว่าพวก อ่าอะไรต่างๆมันจะเข้าที่นี่ YouTube จุกอะไรมันใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นตัวเกียร์นะครับเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ คันนี้ก็มีระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้นะครับเกียร์มันก็จะมีแค่เกียร์ D นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ Eco แล้วก็ Sport แต่เมื่อวานไม่ได้ลองโหมด Sport นะแค่ขับแบบปิด Econ Mode เฉยๆ นะครับเบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็ที่เท้าแขนขนาดใหญ่แล้วก็มีที่เสียบอีก นะครับที่เท้าแขนนี่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Full Multi Function เลย นะครับไป Cruise Control นะครับเซตบวกลบ Airbag แล้วก็รับสายวางสาย Entertainment อะไรต่างๆตัวนี้ก็จะเหมือนที่อยู่ในรถเบนซ์นะเป็นเลื่อนๆแบบนี้นะเป็นเลื่อนๆแบบลักษณะแบบนี้ นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับเราเซตได้ว่าเราจะเปิดปิดออโต้หรือว่า เราจะ เปิดเป็น manual เนี่ยเวลาดับเครื่องปุ๊บเบาะมันก็จะถอยออกนะครับและหน้าจอมันก็จะค่อยๆหรี่ลง นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวนี้ นะเป็นห้องเครื่อง Dream Earth นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับจริงๆอ่ะมันจะคล้ายๆตัวเดียวกับ Civic อาร์ เอส นะครับที่มันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับฝากระโปรงลักษณะการเปิดก็จะเหมือน Toyota Camry ก็คือมันจะมีที่ค้ำโช้คให้นะครับมันช่วยผ่อนแรง นะครับแต่รถสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าป้ายแดงมือเดียวไมล์เก้าหมื่นราคา เก้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Honda Accord เจนปัจจุบันรถสวยๆ เนียนๆนะครับ นะรถเดิมๆซีลทางมะพร้าวเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์พันห้าเนี่ยของของตัว VTEC ตัวใหม่เนี่ย นะครับเทอร์โบมันอยู่ด้านหน้า นะเทอร์โบมันอยู่ด้านหน้าแต่ถ้าเป็นพวก Honda City เทอร์โบมันไปอยู่ด้านหลัง นะครับตัวนี้ก็ห้องเครื่องวางเต็มดีนะครับเพราะว่าตัวความกว้างของลักษณะห้องเครื่องเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับมันก็เลยดูแบบโฟล์ๆหน่อยไม่อึดอัดนะครับมีแผ่นกันความร้อนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะ แบตเตอรี่เดิมโรงงานนะครับเป็นแบตของ Honda เองนั่นเองนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับ นะถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพร้อมรูปภาพพร้อมอะไรให้ครบถ้วน นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากแนะนำนะครับว่า แบบมันสวยมากนะครับ คือเวลาไปเห็นเขาขับอ่ะมันรู้สึกว่าโอ้โหรถแบบหรูมากนะครับ นะแต่เขายังคงความสไตล์ Honda ไว้ก็คือเรื่องเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าเร่งดีนะครับขับดี ขับแล้วรู้สึกรถแบบมีน้ำหนักเบามากนะครับนะคันนี้นะครับที่ผมบรรยายไปก็คือ Honda Accord นะครับเจนปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเราขายในราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเอาประกันเครื่องเกียร์จากเราไปด้วยคันนี้ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะครับถึงปลายปีเนาะเพราะว่ามันรถมันออกมาปี ยี่สิบ ก็ถึงปี ยี่สิบสาม นะครับสบายใจได้แน่นอนนะครับกับผมเนทอโต้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ